สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะกลับมาดูดวงคนที่เกิด ในราศีตุลนะครับประจำเดือนมิถุนาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่า สำหรับราศีตุลแล้วเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงานสุขภาพความรักหรือว่าการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ เราลองมาดูไพ่การเงินกันก่อนนะครับในใบแรก สำหรับราศีตุลนะครับเจ็ดไม้เท้านะครับเจ็ดไม้เท้า ถือว่าเป็นไพ่แห่งการต่อสู้การแข่งขันก็เหนื่อยนิดนึงครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ก็ ถือว่าเหนื่อยพอตัวในเรื่องของการทำมาหากินแต่ก็ ไม่ถึงกับลำบากนะครับ เจ็ดไม้เท้านะครับเขาบอกว่า ความสำเร็จนะครับที่ได้มาอย่างยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การต่อสู้แข่งขันถ้ามีความตั้งใจจริงๆมีความเพียรจริงๆเดือนนี้เนี่ย สำหรับราศีตุลเนี่ยไม่ลำบากในเรื่องของการเงินนะครับ ถึง จะหาเงินค่อนข้างเหนื่อยแต่ก็ มีเงินพอกินพอใช้ไปตลอดนะครับเดือนนี้ก็ยังไม่ถึงกับขัดสนนะครับแต่ก็อาจจะลำบากในเรื่องของการทำมาหากินอยู่บ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ ถือว่าการเงินก็ พอได้นะครับแต่เหนื่อยนิดนึง ในเรื่องของการทำมาหากินนะครับ อ่ะ เราลองมาดู ไพ่ เกี่ยวกับการงานกันบ้างนะครับ แม้แต่การงานก็ดูแล้วก็เหนื่อยๆนิดนึงนะ สามดาบ สามดาบเนี่ยมันหมายถึงความปวดใจนะครับ ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้สำหรับการงานเนี่ยราศีตุลเนี่ยอาจจะ ทำงานแล้วเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นนะครับอาจจะ ผิดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานได้นะครับอาจจะมีความอึดอัดกับคนรอบข้างในที่ทำงานได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ดูแล้วงานไม่ค่อยราบรื่นนะครับงานบางอย่างทำแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องทนนิดนึงนะครับมันก็สอดคล้องกับไพ่การเงินที่บอกว่าพื้นฐานเรายังมีในเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่าการ ทำมาหากินเนี่ยก็เหนื่อยลำบากนิดนึงต้องต่อสู้ต้องแข่งขันพอมาตกการงานเนี่ยขึ้น3ดาบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนนี้ก็เชื่อว่าการทำงานของราศีตุลเนี่ยก็มีความอึดอัดอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ ยังไงก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลกันมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปที่ผมทำมาเนี่ย ว่าราศีหรือดวงอื่นก็ตามเนี่ยไม่ได้เป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวง มันเป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับแต่ว่าเราเนี่ย ยังมีองค์ประกอบต่างๆที่เป็นพื้นฐานดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เดือนเกิดปีเกิดนะครับ วันเกิดนะครับเรายังมีปีชงนะครับยังมีลัคนาต่างๆพวกนี้เราต้องดูให้ครอบคลุมก่อนนะครับถึง การงานในดวงของราศีเนี่ยดูแล้วไม่ดีแต่ถ้าเกิดหลายๆดวงเนี่ยที่เป็นพื้นฐานดวงเหมือนกันเนี่ยมันให้ผลดีในเรื่องของการงานเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้เรื่องของอารมณ์เพราะว่าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเกณฑ์หนึ่งเตือนให้เราต้องระมัดระวังตัวนะครับทำอะไรก็ ระงับอารมณ์ไว้ก่อนช่วงนี้ไม่งั้นจะเกิดปัญหากับคนรอบข้างได้ในช่วงในเรื่องของที่ทำงานนะครับส่วนคนที่ตกงานอยู่นะครับก็ ยังไม่มี อะไรที่มันดีในช่วงนี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงที่จะฝากไว้นะครับอย่าลืมไปดูดวง12ราศีโบราณนะครับลอง search เข้าไปดูดูของใครก็ได้นะครับแล้วไปดูว่า เราเนี่ยตกอยู่ในตำแหน่งไหนอายุเท่าไหร่เราตกตำแหน่งไหนและตำแหน่งนั้นเนี่ยให้ผลดีหรือว่ามันร้ายยังไงกับตัวเรานะครับเพราะอันเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปทั้งปีนะครับแล้วลองสังเกตดูนะครับว่าตัวตำราพรหมชาติเนี่ย ที่เป็น12ราศีโบราณเมื่อเราตกเนี่ยมีความแม่นยำสูงเราลองไปดูได้เลยเราอันนี้เราไล่เป็นเราดูเองเป็นไม่ใช่เรื่องยากครับทุกคลิปทุกคนทำมาให้เราดูแล้วเราสามารถที่จะไล่เองดูเองได้หมดนะครับลองไปไล่ดูและให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าเพื่อนตกอายุเท่าไหร่ลองไปฝึกดูกันแล้วก็ลองสังเกตจากเพื่อนๆและจาก ตัวเราว่า สิ่งที่มันตกเนี่ยมันตรงไหมนะครับจากที่ผมเคยลองทำกับคนรอบข้างและตัวของผมเองเนี่ย12ราศีโบราณเนี่ย มีความแม่นยำมากในเรื่องของการทำนายดวงชะตาในปีนั้นๆนะครับไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆถ้ามันดีมันก็ดีจริงๆทำอะไรก็ขึ้นหมดนะครับลองไปสังเกตดูนิดนึงนะครับไม่จำเป็นต้องดู คลิปที่ผมทำไปดูของใครก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่ให้เป็นนะครับไล่เป็นไม่ยากอยู่แล้วอันนี้ไล่ไม่ยากนะครับพอไล่เป็นปุ๊บดูให้คนรอบข้างแล้วสังเกตชีวิตเขานะครับลองไปทำกันดูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สนุกสนุกอีกหนึ่งเรื่องนะครับถ้าเราทำเป็นเราก็จะสามารถทำนายดวงชะตาให้กับคนรอบข้างได้นะครับแล้วเราก็จะ ดูได้ด้วยว่าสังเกตได้ด้วยว่ามันมีความแม่นยำขนาดไหนนะครับ คราวนี้เรามาดูไพ่ของความรักกันบ้าง โอ้ ก็ถือว่าดีนะครับเป็น The World สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าดี นะครับก็เดือนนี้ในเรื่องของครอบครัวราศีตุลไม่มีปัญหานะครับมีความสุขอยู่ร่วมเย็นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับเป็นช่วงเวลาที่ใช้เวลาร่วมกันที่ดีนะครับปัญหาที่มีในอดีตสามารถปรับความเข้าใจแก้ไขได้แต่คนที่ยังไม่มีคู่ The World ไม่ได้ให้ผลดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ก็รอไปก่อนยังไม่ได้มีอะไรที่มันมีโอกาสที่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้นะครับ คราวนี้มาดูไพ่สุขภาพนะครับและการเดินทางกันบ้าง ได้2ไม้เท้านะครับก็ดูแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นนะครับการเดินทางก็ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอุบัติเหตุไม่มีสุขภาพก็ยังทรงตัวอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรที่มันดีหรือร้ายในช่วงเดือนนี้ก็ยังทรงๆประคองไปตามปกติในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ สำหรับราศีตุลนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คุณราศีตุลเนี่ย มีเงินมีทองนะครับใช้ไปตลอดปีนะครับและมีความสุขตลอดไปในช่วงปี 2563 นี้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนละครับสวัสดีครับ